ยงลงสาว หันลอยลม
ก็ว่างๆแล้วครับพี่ไวก็
ไว้
เสียงเสียงจากพี่หลวงแล้วครับ
โน
cover กับชัยศรีวิชัยหันนี้ ว่างๆแล้วครับจากการเอาน้ำให้หมา เอาหมาอาบน้ำกวาดขยะลานที่จะขายของนะครับบริเวณนี้
เรื่องกับนาง
พรุ่งนี้ก็เป็นตลาดนัดนะครับ
เด็กมวย
แต่นี้
เลยเลยเลยนะ
เรื่องเสียงเพลงก็อยู่ในหัวใจพี่ไวแล้วครับ
คน โอ้โด ลอยใจ หลวงเลยลอย คอยลอยลม สาวทุนวน นาย นั้น สัญญาไว้ เลยเลยเลยนะ ล่วงละบาน สารบาน
เสียงนาล้นไปฆ่าแต่เอง
โอ้ นาไอ้น้องนา เจย
เออ
ดืนนี่คือโกกรรม ดังเสียงน้องสาว
เจ็ด นะครับระบบเสียงก็เซ็นเซอร์ราวแล้วครับ
นั้นลอยล ม โลนหนาวหนา
แมวอยู่ในเข่งนี่สั่นปับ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 เลยนะครับ
วสาวเจอเจย ลอง เจอเจ
เจยเจ
ย
ย
หลวงไม่เคยรักกัน
ก็แปรงสีฟันก็ไม่ต้องใช้แล้วครับพี่ไวนะฮะก็ประหยัดเรื่องยาสีฟันเรื่องแปรงนี่ครับไม่จำเป็นสำหรับเขา โอเคเป็นเพลงที่พี่ไวชอบครับเสียงจากพี่หลวงชื่นชอบมากหลายปีแล้ว
ดืน นี่คือโหกรรม ดังเสียงน้องสาว นางคอยลม โลนหนาวหนาวสาวจะเฉยเฉย ลอง เฉยเฉย ลองไม่เคยรักกัน
ยกคอเป็นเปรตจริงแต่
โอ้ สุดยอดยอดพี่แบบนี้เลยโอ้โห
เอ อ
โอ้ย
ดังๆนิดเลย
โอ
ใจ
้ ย ไหว ไหว ลน เห็นหวย
เพลงนี้พี่ไวไม่ค่อยจำเนื้อนะครับเพลงครูพัฒน์เกียรติคุณแล้วครับ ประพันธ์โดยพัฒน์กิ่งเพชร
บาย
ดนตรีเฉลิมศักดิ์เรืองช่วย
น น บาย นน น นบาย ไหว รวย ด้วย ลน โอ้โหยักษ์ก็เป็นยักษ์อยู่คนเดียว ยักษ์ก็คน มีน้อยอันนี้ครับว่า นั่งยิ้มนั่งนั่งในโทรศัพท์อยู่ครับ เล่นเรา เล่น คุณบา มันเป็นยักษ์หลวงเลยนะ
พี่ไวนี่ก็เก่งเรื่องคุยโทรศัพท์นะครับเพราะว่า คือเขามี
ยักษ์หลวงแล้วอ่ะนะ
เออเขามีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งโทรไม่ได้หรอกครับของมันไม่รู้รุ่นไหนมันพบมันนี้
เป็น
<laughs> มันพบอันนี้ครับ แบตก็ไม่มีนะครับแต่มันทำมาโทรโทรหาเท่าแก่มาเนี่ยน้องดาวด้วยนะหาน้องดาว เท่าแก่ขายเสื้อผ้าขายกระเป๋าหนัง ว่างๆเขาก็จะเอาโทรศัพท์ขึ้นมาก็ทำว่าโทร มันพูดคนเดียวนะครับมันเก่ง เออมันเก่งมันผ่านเลยนะเรื่องนี้มันผ่านเลยนะ
ไม่ยอมของ
เออ
มาดีดี
แม่มาหรือยังเนี่ยแม่แม่ถึงมาแล้วนะนี่นั่งนั่งคุยกับอาจารย์นะ
เป็นยักษ์หลวงนะ
แม่มาหรือยังนี่มานานแล้วมาแล้วกวาดกวาดขยะ
เราเรียกไปให้ยักษ์หลวงไง
กวาด กวาดขยะบริเวณนี้แล้วพรุ่งนี้เขาก็อาคารศุกร์เสาร์เขาจะต้องขายเสื้อผ้าแล้วครับ ก็จะตั้งลานขายเสื้อผ้าก็ตรงนี้ ตัวแรกที่ก่อนที่เดี๋ยวลืมเลย
ก็ไม่หรอก
ตั้งไม่ดาวมึง
เออแม่เอากล้วยนะนี่บัตรที่ร้านนั่น
ว่ามันมั้งบนว่ามันมั้ง
อันนี้มัน มันไม่ไหมแม่ วันมันอร่อยนะ
มันแรงกลางด้วยนะพูดกลางนะ เจ็บไป
เออ
มันพูดกลางได้ด้วย
แม่
อันนี้มันเก่งนะไม่ธรรมดานะ นี่รถประจำตำแหน่ง ก็พี่ไว.ยรรยงแล้วครับว่างๆจากขายเสื้อผ้าเท่าแก่เจี๊ยบก็ เอาน้ำให้หมาแล้วครับสนามยันยงนี่ไปหิ้วน้ำมาให้หมานะครับ ก็พี่ยาวยันยงนั่นเองนะครับ อืม ก็น้ำมาบริการให้หมานะครับพี่ไวเมื่อกี้ก็ เลี้ยงข้าวเที่ยงไปแล้วนะครับนี่ก็คือรถประจำตำแหน่งของพี่ไวแล้วครับ เอาวางให้ดีวางให้ชิดไปหน่อยวางให้ชิดไปหน่อยเดี๋ยวล้ม ก็ดูแลเรื่องหมาแล้วครับ เรื่องน้ำเรื่องยา นี่รถประจำตำแหน่งของพี่ไว.ยรรยง นะครับ มึงกินกินมันไหมวะรถบางนี้ น้ำมันเติมมันไหมวะ ไม่กินน้ำมันนะครับรถพี่ไวก็คือ เอ่อ ก็จักรยานคุณจนแล้วครับเขาเรียกว่าน้ำมันไม่กิน
ไม่น้อย ไม่น้อย
เพลงตากล้องแล้วครับอยากมีเมียน้อยๆครูพัฒน์เกียรติคุณวันนี้เพลงตากล้องก็ต้อง cover ด้วยแล้วครับมึงร้องแต่เอกชัยไม่ได้แล้วกูไม่จ่ายค่าตัวเลย เมียมากลำบากชีวี
คือคน นี้ไม่มีน้อย
เออ
คน คน เดียว ให้ คน นี้ไม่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 น้อย
น้อยน้อย
ไม่น้อย
เออ
เออ
ตรงนั้นแหละยับเหลือไปได้แล้วดังนั้นแหละ วู้ เชอะเชอะ สรรสร้างโดยชวนจันทร์มิวสิกแล้วครับอยากมีเมียน้อยๆวันนี้นะครับใน YouTube มีแล้วครูพัฒน์เกียรติคุณ วู้
อยากยังมันวิน มี มีไม่น้อย วัน ไม่มีน้อย ไม่น้อย
เรื่องแปรงสีฟันเรื่องน้ำไม่จำเป็นสำหรับพี่ไว้แล้วครับ
ไม่ ไม่น้อย ไม่น้อย ไม่น้อย
<laughs>
เออ
เพลงสนุกสนานแล้วครับ ดนตรีเรียบเรียงเนื้อร้องเฉลิมศักดิ์เรืองช่วย
มีคน คน ไม่มีไม่น้อย คน คน โอ้ย
ครอบครัวสนุกสุขสันต์
คน คนไม่มีไม่น้อย
ผมอยากจะมีเมียน้อย ผมอยากมีเมียน้อยน้อย แล้วผมอยากมีเมียน้อย เชอะเชอะ
ไม่น้อยเอ้ย ไม่น้อย